ที่ให้มาเมื่อกี้พี่ถือว่าพี่จะไม่โกรธละกัน เพราะว่าคนเรามันผิดพลาดกันได้ เออ บางทีเราอย่าไปนั่งใส่อารมณ์หรือเราอย่าไปโกรธเขาเยอะเขาทำผิดครั้งเดียวเป็นอะไรอะแต่เขาส่ง นะ เรื่องบางเรื่องอะ Oh, I love you, you're so sweet, I wanna taste you. <laughs> แรงมาก โอเค คนเรามันผิดพลาดกันได้ เออ นะเขาได้แก้ตัวแล้ว เหมือนเขาได้รู้แล้วว่า เน พี่ให้โอกาสเธอ นะ ที่กูพูดไปเมื่อกี้ลืมไปได้ มานี่เอามามานี่มานี่ ที่พี่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย กูพูดเล่น มึงมันกลับตัวไม่ได้หรอก น่ากลัวมาก Shino, you never sent someone gift before in your life? Only God know. แรงว่ะ แรงเกิน Again, again. I'm gonna be single and waiting for you right here. Shino, listen to me. <laughs> กูไม่แต่งแล้วนะถ้าจะส่งอะไรอย่างเงี้ยมาไม่แต่งแล้วปะ ปะ เน ชื่ออะไรอ่านไม่ออก taste ดีนะ <laughs> taste ดีนะ ใช่ปลาวาฬแพงเหรอ ไม่รู้นี่ไม่รู้เรื่องของขวัญเลย ไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่เอาจริงไม่ต้องส่งก็ได้นะ มาดูเฉยๆอ๋อแหละเขาบอกของขวัญนะมันได้เงินไม่เอาหรือไง เออก็พูดไปอย่างนั้นแหละว้ายเอ้าเมื่อกี้นึกว่าพูดหลังกล้องเฮ้ยขอโทษ เมื่อกี้นึกว่าพูดหลังกล้อง แกฉันเมื่อกี้นึกว่าฉันพูดหลังกล้อง จริงเหรอ Oh, Shino, it's okay, it's okay, it's okay. I'm not gonna live like only just today, okay? <laughs> This is not my last day on live, okay? โอ้ยกูเหนื่อยมากเลยนะนี่ งานยังไม่ทันทำเลย energy ไปหมดแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเขียนคิ้วก่อน เดี๋ยวมาหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งคุยกันไปก่อน